สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2565 นะครับ เราก็มาทำการบ้านก่อนที่ ตลาดจะเปิดในวันถัดไปนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
เราก็มาดูนะครับว่าเราจะสแกนหุ้นนะครับ ด้วยการเข้ามาที่ Market Scanner นะครับ ด้วยโปรแกรม Aspenmobile นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ หุ้นพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่เราจะเก็งกำไร เพราะว่าเขาทำกำไรใน 3 ไตรมาสนะครับ ได้เติบโตนะครับ เราก็เข้าตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนี่ก็คือตัว 3Q Profit Revenue Growth นะครับ ก็หมายความว่าตามที่เข้าใจกันนะครับสามไตรมาสแรกนะครับ เติบโตนะครับกำไรนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเสร็จเขาก็จะมีรูปภาพว่าได้โปรแกรมได้ หุ้นที่เป็นจังหวะที่ ทำกำไรหุ้นแต่ละตัวนะครับที่ทำกำไรเข้ามา แต่ว่าเขาจะไม่สนใจว่า คุณจะมีแนวโน้มอย่างไรจะต่ำอย่างไรจะสูงอย่างไรนะครับเอาว่าแต่พวกนี้คือทำกำไรใน 3 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ก็ดู ตัวแรกก็จะเป็นเดลต้านะครับ จะให้ดูเดลต้าก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดลต้าเน้น ทาง Channel นี้เคยดูเอาไว้ว่าเขาจะมีโอกาสไปที่ 700 ใส่ indicator ที่ เราสามารถจะอ่านเกมเข้าไปนะครับ ใส่ Bollinger Band ใส่ Linear Regression นะครับ MACD ยังไม่มีนะครับ เราก็เอา MACD ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อดูทิศทางนะครับ แล้วก็ใส่ moving average นะครับ เพื่อดูเส้น 200 วันนะครับ ประเด็นก็คือว่ามันอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นต้อง remove ออกมานะครับ เราก็มาใส่จอด้านบนนะครับ ก็เป็น moving average แล้วก็เปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200 วันนะครับ ก็ช้าๆ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ กดอัปเดต ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับสำหรับ Delta นะครับ ถามว่าจะไปที่ 700 800 ได้ป่ะนะครับ ได้หรือไม่นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้จังหวะขาลง คือให้มา รอพักก่อนนะครับ แล้วก็จังหวะเข้ารับ ตอนนี้นะครับ ก็คือตัวเขาลงคือปกตินะครับในการดูหุ้นของ Channel เราหรือสไตล์ของ Channel เราก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ Linear Regression นะครับ โดยถ้าราคาเมื่อเทียบกับเวลาไปในทิศทาง Sideway up ทิศทางของราคาหุ้นนะครับ มันจะอยู่ในกรอบของ Linear Regression ต่ำสุดสูงสุดนะครับก็วาดได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อราคาต่ำสุดมันก็จะวิ่งขึ้นไปสูงสุด แล้วโดยธรรมชาติเมื่อสูงสุดมันก็จะลงมาต่ำสุด โดยธรรมชาติเช่นกันมันก็จะกลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็นเช่นนี้ไปทางขวามือแบบ Infinity นะครับแบบไม่มีสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปที่เราเห็นปัจจุบันก็คือ เมื่อต่ำสุดมันก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดมันก็ลงมาต่ำสุด แบบที่กราฟที่เราวาดเลยใช่ไหมครับ ถ้าไปดูทุกทุกหุ้นจะเป็นเช่นนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression จะมีหลุดกรอบบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของการ ผิดพลาดนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเช่นนี้คือสูงสุดแล้วก็จะลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นจังหวะถัดต่อจากไปนี้ก็คือ จังหวะที่จะทำกำไรต่อไปนี้ก็คือ จังหวะต่ำสุด มันจะขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่า 700-800 บาทนี้เป็นไปได้หรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านนักลงทุนครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า ตอนนี้ราคามันย่อตัวลงมา ให้เรารับตรงนี้นะครับ พอรับเสร็จ ต้องกัดฟันทนถือให้มันวิ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นก็คือราคา 800 บาท อันนี้ต้อง ลองพิสูจน์ดูนะครับว่าถ้าเกิดท่านคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็รอดูนะครับว่าราคามันจะค่อยสวิงกลับขึ้นไป แม้ว่าด้วย story อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะกลับค่อยๆสวิงขึ้นราคาขึ้นไปนะครับ แต่ในระหว่างนี้ท่านต้องทนอดถืออดกลั้นอดรอนะครับ เพื่อให้มันไปที่จุดสูงสุดให้ได้นะครับ แล้วค่อยขายที่ราคา 800 หรือ 900 บาทนะครับสำหรับตัว เดลต้านะครับจะขึ้นไปที่ประมาณนั้น ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับด้วยความสัตย์จริงนะครับว่าสิ่งที่เรานั้น นำเรียนให้ท่านนั้นนำมาจากประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ คือไม่มีใคร ใครบอกท่านแบบนี้ใช่ไหมครับ ทั้งหมดทั้งมวลในทุกๆโบรกเกอร์หรือในทุกๆที่หรือทุกอาจารย์ เขาจะไม่ได้บอกท่านแบบนี้นะครับ มีเฉพาะ channel นี้กับอีก channel หนึ่งเท่านั้นนะครับ บอกว่า มันมีpattern ของมันนะครับ เมื่อต่ำสุดขึ้นสูงสุด เมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วเมื่อต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เป็นเช่นนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านก็ต้องกัดฟันทนถือไปนะครับ แล้วถ้ามันไปถึงที่จุดสูงสุด หรือมันสวิงขึ้นไป หรือว่ามันเป็นเส้นตรงขึ้นไป ชนตรงจุดสูงสุดตรงนี้เมื่อไหร่ท่านต้องขายนะครับ ขายเพราะอะไรครับ เพราะท่านซื้อตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้มันก็คือกำไร ถ้าเกิดท่านไม่ขายปุ๊บ มันจังหวะถัดมาก็คือมันก็จะ down ลงมานะครับ หลังจากที่มันขึ้นสูงสุดมันก็จะ sideway down ลงมา ไม่มีหุ้นใดที่มันจะขึ้นค้างตลอดตลอดชาตินะครับ ไม่มีหุ้นใดที่มันจะทำ new high new high ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องพึงพอใจในกำไรที่ท่านจะได้ในกำไรที่ท่านเห็นควร จังหวะใกล้ๆแค่นั้นเองนะครับ ก็คือว่าพอมันพุ่งขึ้นไปจุดสูงสุดก็คือ linear regression บนสุดแล้ว ท่านต้องตั้งกั้นคือตั้งคัดเอากำไรออกมานะครับ เพราะไม่งั้นมันก็จะ sideway ลงมาเหมือนเดิมนะครับ จังหวะราคาก็จะขึ้นจะลงแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงนะครับ ว่าจังหวะมันเป็นเช่นไร ถัดมาแล้ว เราจะเอาหุ้นใหญ่สัก 2 ตัว แล้วก็หุ้นเล็กอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ จากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression ก็คือ กรอบสีเขียวสีแดงนี่นะครับเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาปุ๊บเขาจากต่ำเขาจากต่ำเขาก็จะขึ้นไปสูง เมื่อขึ้นไปสูงเสร็จเขาก็จะลงมาที่ต่ำเพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ก็คือว่า ของตัว O O I C นะครับใช่หรือเปล่านะ OHTL นะครับของ OHTL แล้วกันนะครับ OHTL นี่ก็จะเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ แม้ว่า เขาจะสามารถทำกำไรให้เห็นใน 3 ไตรมาสแต่ประเด็นคือ เมื่อไม่มีผู้นิยมหรือไม่มีผู้เล่นนะครับ มีvolume เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ MACD ก็อยู่ประมาณเส้น เส้นสัญญาณนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ออกมานะครับ จนกว่าจะถึง linear regression ด้านล่าง แล้วก็จะค่อยๆ พุ่งขึ้นไปด้านบน จะเห็นว่าตัวนี้ราคามัน มาด้านข้างเยอะนะครับ ราคามันจะไม่ค่อยพุ่งเร็วทันที มันจะค่อยๆ sideway มาด้านข้าง สักจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ได้ประมาณสัก 3 เดือนนะครับ พอครบ 3 เดือนก็จะพุ่งขึ้นไป ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับสำหรับตัว OHTL นะครับถ้าเกิดท่านอยากจะเก็งกำไรตอนนี้ก็ รอจังหวะให้มันลงมาด้านล่างนะครับ รอมา ให้มันลงมาต่ำสุดที่บริเวณนี้ก่อน ถ้าถึง linear regression ด้านล่างตรงนี้ ท่านก็เข้าได้ทันทีแล้วเก็งกำไร จังหวะถัดไปมันก็จะค่อยๆบวกกำไรให้กับท่าน sideway ขึ้นไปด้านบนของ linear regression นี่คือแนวโน้มของหุ้นตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็อ้างอิงจาก pattern ของเรานะครับ อ้างอิงจาก pattern ของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้นะครับ ต่ำสุดมันจะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดจะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด มันจะสวิงขึ้นสวิงลงแบบนี้นะครับ เป็นไตรมาสไตรมาสไปนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้ไตรมาส1ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปไตรมาส2ไตรมาส2ก็จะลงมาไตรมาส3ไตรมาส3ก็จะพุ่งขึ้นไปไตรมาส4ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านพิจารณาดูนะครับ สิ่งไหนเห็นควรว่าเป็นจริง ท่านก็ตัดสินใจว่ามันเป็นจริงนะครับ channel เราไม่ ส่งเสริมให้มีการเล่นการพนันหรือส่งเสริมให้ สนับสนุนหุ้นหนึ่งหุ้นใดนะครับ แต่เราสแกนมาจาก ตัว Aspenmobile นะครับ เราก็อธิบายให้เห็นไปตามภาพรวมของราคาหุ้นนั้นๆนะครับถัดมานะครับเราจะไปดูหุ้นที่ต่ำบาทนะครับ มีหุ้นต่ำบาทใดที่ทำกำไรมาตลอด 3 เดือนนะครับ ก็คือตัว TSI จากตัว TSI ก็คือต่ำกว่าเส้น200วัน แล้วก็ยังคง sideway down นะครับ หุ้นแบบนี้เราไม่แนะนำให้ท่านถือเอาไว้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า จังหวะเขา sideway down ก็คือเขาจะทำ new low นะครับ ทำ new low แล้วก็ คือมี low มี new low ตลอด แล้วก็กดต่ำของ down over down หมายว่าคือราคาต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ low เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ low ใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ low ถัดมาก็อยู่ตรงนี้ นั่นจะเห็นจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะการขึ้นการลงของเขานั้น เป็นจังหวะใดนะครับ อันนี้ลงต่ำสุดนะครับ overlap ออกมานะครับ ต่ำสุดเสร็จเขาก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จเขาจะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จเขาจะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จเขาก็จะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จก็จะขึ้นไปสูงสุด จังหวะของการขึ้นการลงนี้มันจะไม่เท่ากันสม่ำเสมอนะครับ มันจะมีการผิดเพี้ยนนะครับอยู่ที่สูงสุดต่ำสุดนะครับ จังหวะมันจะเป็นตอนไหนก็ อยู่ที่จังหวะของมันนะครับ เราก็อธิบายให้ท่าน ตรงๆแบบนี้นะครับ คือมันจะไม่เป็น pattern มันเป็น pattern การขึ้นการลงก็จริง แต่ว่า มันจะไม่สม่ำเสมอ หรือมันจะไม่คงทน หรือจะไม่ถาวร หรือจะไม่มีความ มีเป็นความเป็นระเบียบวินัยนะครับ แต่ว่ามันจะ บอกว่า มันจะต้องหลังจากที่มันลงต่ำสุดมันต้องขึ้นสูงสุด เมื่อขึ้นสูงสุดเสร็จมันก็ลงต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จก็ขึ้นสูงสุด สูงสุดเสร็จก็ต้องลงต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จก็จะหาทางจังหวะขึ้นไปสูงสุดแค่นั้นเองนะครับ จากจังหวะนะครับเท่านี้เราก็เก็งกำไรได้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าจังหวะที่จะเก็งกำไรก็คือจังหวะจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาค่อยๆขึ้นไปที่สูงสุด แต่จริงๆระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ อันนี้ท่านก็ถ้าพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเราก็ search หรือว่าสแกนหุ้นมา ให้ท่านเห็นว่าหุ้นใดมีแนวโน้มใดบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณาแล้วก็ นำไปปฏิบัติดูว่านำไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่แอดมินบอกไปนี่มันจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าหุ้นที่เป็น sideway down นี้ไม่แนะนำให้เล่น เพราะราคามันจะ down ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าว่ามันจะมีจังหวะที่ sideway down แล้วมีแนวต้านทาน มีแรงต้านทาน ดีดกลับ แล้วก็ทำให้จังหวะ ของ linear regression นี้ sideway กลับขึ้นไปนะครับแทนที่จะ sideway down นะครับแต่ถ้าดูจากตรงนี้เราไปดู time frame week ดูว่าตัว TSI จะมีโอกาส sideway กลับขึ้นไปหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ จังหวะนี้คือจังหวะพอดีนะครับของการที่จะมีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปเพราะอะไรครับ นี่สัญญาณการกลับตัวสัญญาณการ turnaround ราคามันก็จะค่อย feedback กลับขึ้นไป ขึ้นมาแล้วชนเส้น200วันย่อตัวลงไป แล้วก็พุ่งทะลุเส้น200วันอีกรอบ ไปที่ราคาดีดกลับมาที่ราคา 0.51 หรือ 50นะถ้าจังหวะนี้เราก็นับไป 4เป็นเดือนนะครับ4อาทิตย์เป็น 1 เดือนนะครับ ก็นับไป ก็น่าจะ มีโอกาสกลับตัวไปได้เมื่อประมาณสัก เมษาปีหน้านะครับก็จากการนับก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณปีใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นมีนา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเมษา ก็จะเป็นประมาณเมษาปีหน้านะครับ TSI ถึงจะกลับไปที่ 0.50 นะครับ นี่คือจังหวะของการขึ้นการลงของราคา เมื่อดูจาก time frame week นะครับยืนยันด้วยจังหวะของ time frame day ก็คือเขาจะมีโอกาส อาจจะจบขึ้นรูป 5 นะครับ หมายว่าเข้าลงมานี่ อาจจะนับ 1 2 3 4 5 มาตรงนี้พอดีนะครับ จบรูปขึ้นที่ 5 มันก็เป็นจังหวะนับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 ขึ้นไปใหม่ ก็นับแบบมั่วๆนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ ไม่ได้มีความรู้มีความอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่ารู้ว่าสภาพ scope โดยรวมของมันจะเป็นแนวโน้มใดแค่นั้นเองนะครับ จะไม่มีความละเอียดว่า นับ 1 ขึ้น 1 2 3 4 5 หรือ ABC อะไรพวกนี้ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไม่แม่นพอนะครับ ก็เพราะว่าไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์นะครับ ก็ต้องเรียนให้ท่านทราบตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านก็ ใช้สติครับ แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับย้ำหลายครั้งนะครับท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ว่าท่านจะนำไป apply หรือว่าท่านจะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนนะครับ เราก็นำความจริงให้ท่าน ได้รับทราบนะครับถัดมานะครับประพาสนะครับประพัดหุ้นประพัดก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับจังหวะนะครับทุกหุ้นทุกตัวนะครับจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคานะครับต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดมันก็จะ sideway down ลงมาที่ต่ำสุดเมื่อต่ำสุดมันก็จะ sideway ขึ้นปรับขึ้นไปที่สูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือ ประพาสก็คือจังหวะที่จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปชนเส้น200วัน ถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้ก็จะทะลุขึ้นไปแต่ถ้าไม่สามารถทะลุไปได้ก็จะย่อตัวลงมาอีกก่อนที่จะรักษาพลังแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปที่ ราคา 1.4 กว่าๆนะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่าจังหวะของเขาพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วันก็ย่อตัวลงมา พุ่งขึ้นไปชนแล้วก็ย่อตัวลงมาก่อนที่พุ่งขึ้นไปชนอีกรอบนะครับ ถ้าการผ่านพ้นเส้น200วันไปได้นี่ก็จะใช้จังหวะอยู่ประมาณ3จังหวะอาจจะเป็น1 2 แล้วก็3ถ้าไม่พ้นก็ย่อตัวลงมาต่อนะครับคือมันจะทดสอบ ถ้าจริงๆก็คือว่าการขึ้น3จังหวะไอ้2 3จังหวะนี้ก็คือว่ามันจะขึ้นไปสูงนะครับแต่ประเด็นนี้คือมันไม่สามารถผ่านพ้นเส้น200วันไปได้เพราะว่าเส้น200วันแข็งแกร่งมากก็เลยทำให้ราคานั้นร่วงลงมานะครับพอราคาร่วงมามันก็ดีดขึ้นกลับไปสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะครับว่าจะมีโอกาสจะพุ่งเส้น2เลยเส้น200วันขึ้นไปได้นะครับสำหรับประพาสนะครับก็รอดูนะครับเพราะว่า MACD ก็ยังอยู่ในสัญญาณรอแค่วอลลุ่มเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วราคาก็พุ่งทะลุขึ้นไปอันนี้เราก็เรียนให้ท่านนักลงทุนทราบนะครับจากความเป็นจริงที่เราเห็นนะครับว่าเรา วิเคราะห์จากความเป็นจริงของกราฟนะครับว่าทำยังไงแนวโน้มยังไงอ่านเกมยังไงนะครับให้ท่านนักลงทุนนำไป apply นำไปประยุกต์ใช้งานเพื่อวางแผนวางกลยุทธ์ในการที่จะทำกำไรให้ได้กำไรอย่างเยอะๆเลยนะด้วยความสัตย์จริงนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วกรุณามาพบกันในคลิปถัดๆไปกราบขอบพระคุณสำหรับสมาชิกที่ยังสมัครสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็บางท่านก็ทำเป็นไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้สมัครเข้ามารักษาสิทธิสมาชิกเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ท่านได้มีน้ำจิตน้ำใจในการสมัครสมาชิกเข้ามาหนหนึ่งครั้งหนึ่งก็เป็นพระคุณต่อช anel นี้อย่างสูงล้นนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ